ศาลจังหวัดอุทัยธานีนะคะจัดพิธีทำบุญเนื่องในวันศาลยุติธรรมค่ะ ที่บริเวณหน้าที่ทำการศาลจังหวัดอุทัยธานี นางรัชนีกรบุญพิทักษ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและทำพิธีทำบุญเนื่องในวันศาลยุติธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีนายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ผู้พิพากษาศาล ข้าราชการศาลยุติธรรม พนักงานเจ้าหน้าที่ คณะผู้พิพากษาสมทบ คณะผู้ประนีประนอม หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรเอกชน ร่วมทำบุญตักบาตร พร้อมร่วมรับฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาศาลยุติธรรม ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงวางศิลาก่อพระฤกษ์ เพื่อก่อสร้างศาลหลวง โดยพระราชทานนามอาคารแห่งนี้ว่าศาลสถิตยุติธรรม เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นการบำเพ็ญกุศลเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ